ในส่วนของ สตอรี่บอร์ด เนี่ยมันก็จะมีประวัตินะนิดหน่อยอยากจะเล่าให้ฟังพอเป็นสังเขปก็คือ ในวงการการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียก สิ่งนี้ว่า สตอรี่บอร์ด เขาจะเรียกสิ่งนี้ในอีกชื่อหนึ่งใช่ฮะนั่นก็คือคำว่า เนม นั่นเองนะฮะแต่มีใครรู้บ้างไหมว่าคำว่า เนม มีที่มายังไง ก็มันต้องเท้าความไปตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของ ยุคปีหลังสงครามโลกอ่ะตั้งแต่หลังสงครามโลกก็การ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมังงะญี่ปุ่นก็เริ่มมีการก่อร่างสร้างตัวในยุคที่จะมีเขาเรียกว่าเซนเซการ์ตูนท่านหนึ่งที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการหลายๆคนคงรู้จักนะคือเทสึกะโอซามุ เป็น god แห่งวงการการ์ตูนญี่ปุ่นนั่นแหละก็ในช่วงนั้นการ์ตูนญี่ปุ่นก็เหมือนกับเป็นช่วงของการค้นหาตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะในสื่อสิ่งพิมพ์ของญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะก็มักจะเป็นพวกนิยายพวกวรรณกรรมเป็นส่วนมากถ้าพูดถึงหนังสือนะ มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ วงการของสำนักพิมพ์เนี่ยเขาจะต้องทำกันมันคือ นักเขียนเนี่ยพิมพ์อะไรมาเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะต้องเอาไอ้ประโยคตรงนั้นน่ะมาตัดเป็นกระดาษ แล้วไปแปะในต้นฉบับอีกทีหนึ่งเพราะสมัยก่อนมันยังไม่มีระบบดิจิตอลอะไรใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องใช้วิธีแบบนั้นหรอกที่ พิมพ์ใส่กระดาษเสร็จแล้วเอามาตัดใส่ ในต้นฉบับอีกทีหนึ่งอันนั้น วงการหนังสือเนี่ยวงการสิ่งพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าเนมฮะคือไอช่องกรอบคำพูดเนี่ยเขาเรียกว่าเนมแล้วการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนถ้ามันก็พิมพ์กันเป็นรายสัปดาห์เป็นรายเดือนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมมันก็จำเป็นที่จะต้องการไอ้คำพวกนั้นเนี่ยมาเพื่อใช้ที่จะพิมพ์เตรียมไว้ก่อนเพื่อที่โรงพิมพ์จะได้แบบอ๋อได้การ์ตูนมาเสร็จแล้วปุ๊บเอามาแปะเสร็จพิมพ์ได้เลย เขา สำนักพิมพ์เนี่ยก็จะร้องขอสิ่งที่เรียกว่าเนมเนี่ยจาก บรรณาธิการ จากบก.แหละบก.จึงมีหน้าที่จะต้องไปขอไอ้สิ่งเนี้ย ไอ้สตอรี่บอร์ดเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี้ยจากนักเขียน เพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้สัปดาห์เนี้ย เราจะต้องพิมพ์การ์ตูนที่มันจะต้องมีคำพูดมีอะไรขึ้นมาบ้างบก.ก็จะไปขอเนมจากนักเขียนเพราะฉะนั้นในวงการการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย ไอ้สตอรี่บอร์ดเนี่ยจึงถูกเรียกว่าเนมไปโดยปริยายนะฮะนั่นแหละเราจะเห็นว่า มันมีความสำคัญในยุคอดีตเนี่ยคือเพื่อที่จะได้รู้ว่า การ์ตูนหนึ่งเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีการสื่อสารมีการพูดอะไรกันบ้างในตอนนั้นๆก็จะต้องร่างสิ่งที่เรียกว่าเนมมาก่อนแต่ในปัจจุบันเนี้ยมันการพิมพ์มันก็เป็นดิจิตอลเป็นอะไรหมดแล้วเพราะฉะนั้นโดยฟังก์ชันเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้เนม ในบริบทนั้นแต่ สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือ ฟังก์ชันที่เราเขียน storyboard เนี่ยเพื่อที่จะสื่อสารกับ คนที่ทำงานในระบบหลังๆจากนั้นน่ะ เพื่อให้เข้าใจงานของเราเนี่ยได้ตรงกันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการสื่อสารข้อมูลของการ์ตูนทั้งการสื่อสารอารมณ์ทั้งวิธีที่จะเอาไปจัดการงานต่อ สตอรี่บอร์ดจึงยังมีความสำคัญในตรงนั้นอยู่ มาถึงยุคปัจจุบันนี้นะฮะ นั่นแหละโอเค นี่ก็เป็นเรื่องเล่าเหมือนกับเล่าให้ฟังเล่นๆนะเพื่อจะได้ get ภาพของคำว่า why storyboard ทำไมเราจึงต้องทำ storyboard นี้ขึ้นมา